ไปเฮ็ดเวียกเมื่อยมาก็พ่นยา พกหลอดยาไว้นำเอาหลอดยาไปไว้ไสน้อบัดนี้เนาะ โอ้ย ร้อนเด้พี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้ไปอาบน้ำใหม่แล้วข้อยร้อนแรงปานนี้ สิได้ไปอาบน้ำซะก่อนแล้วคันบ่ซั้นมันสิเซา ร้อนมามันร้อนแล้วมันเซาคืองัวคือควายนี่ หายใจบ่ทั่วท้องฮึบฮับฮึบฮับเข้ามา หายใจไม่ทั่วท้อง โอ้ยไปทางไหนเนาะ โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นยาแล้ว เห็นยาข้อยแล้ว อั่นเป่ายาแล้วต้องบ้วนปากบ่บ้วนปากบ่ได้เดี๋ยวปากเราเป็นแผล ปะยาซุมนี้มันสิบ่นั่นให้เรามันสิไปเฮ็ดทำลาย อั่นเพราะว่าป้าเดือนเป่ายามาเป็นหลายหลายปีแล้วมาเป็นโอ๊ยยี่สิบสามสิบปี คันบ่บ้วนปากออกนี่ปากปากเป็นแผลแต่ว่าปากหั้น เขาเอิ้นสมัยแต่กี้เป็นเริมดีดีใช้แต่ยาสีม่วงกวดปากบ่เซาจักเทื่อ บัดนี้เอาไปเอามาโอ้ลืมทำเฮ็ดลืมลืมเฮ็ดไฮไลต์พี่น้อง คาแต่เว้าหลายลืมเฮ็ดไฮไลต์บัดนี้ โอ้บ่ได้เฮ็ดไฮไลต์เลยบัดนี้ คาแต่เว้างำงำบ่ลืมเฮ็ดไฮไลต์บ่แต่คิดออก กำลังไลฟ์ได้เฮ็ดไฮไลต์น้อยน้อยหนึ่ง ลืมลืมลืม โอ้ยร้อนสิได้ไปอาบน้ำอีหลีเป็นแนวนี้ บ่เข้าท่า ได้อาบน้ำอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยร้อนแรง ร้อนคักร้อนแน่ อืม เบิ่งไปเบิ่งมาทางพี้เซาถ่ายทอดแล้วบัดนี้ มันอิหยังล่ะเนี่ย โอ้ยช้างน้อยเป็นตารักเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นถ่ายช้างลงมาเพิ่นได้ตั้งหลายโอ้ยเบิ่งแหน่ช้างน้อยเป็นตารักให้ ล้มลุกคลุกคลานอยู่ จูบพี่ไม่หวานว่าซั้นช้างน้อยร้องเพลงหึ อั่นเพลงอิหยังน้อจูบพี่ไม่หวานน่ะบ่จักนำดอกพี่น้องเอ้ย เพลง เห็นอยู่ในอั่น TikTok เขาดอก จูบพี่ไม่หวานว่านะ จักว่าเพลงอิหยังดอก ก็เลยอ่านตามเขาซื่อซื่อ <laughs> บ่เคยได้ฟังจักเที่ย <laughs> เบิ่งเขาก็เลยอันนั้น <laughs> เบิ่งเขาอยู่ใน TikTok จูบไม่หวานว่านะ ไป อั่น ไลฟ์ยามใดเพิ่นมาเฝ้าไลฟ์ให้คุมื้อคุมื้อ แต่ว่าเพิ่นแฮ่งเฮ็ด TikTok แต่ว่าเพิ่นแฮ่งมาเฝ้าไลฟ์ให้อยู่ ตั้งแต่เริ่มไปเฮ็ด Reels ใหม่ใหม่พู้นเพิ่นมาเฝ้าไลฟ์ให้คุมื้อคุมื้อ โอ้ย ร้อนเดะพี่น้องเอ้ย ร้อนคักแท้น้อนี่ ขนาดเปิดพัดลมยังร้อนอยู่ สิได้ไปอาบน้ำอีหลีแล้วลงไลฟ์สิไปอาบน้ำก่อน <coughs> ลงไลฟ์แล้วก็สิไปอาบน้ำเท่านั้น <coughs> โอ๊ย โอ้ ยุงตัวบักคักเลย ยุงกัด ยุงมันชอบกัดเรานะยุง น่ารักเป็นหนักหนา